จากฟอร์มอันร้อนแรงของเมรัชนกอินทนนท์นักแบดมินตันเบอร์หนึ่งของไทยและว่าที่มือหนึ่งของโลกคนแรกในประวัติศาสตร์วงการลูกขนไก่ไทยที่สามารถคว้าสามแชมป์ในรายการระดับซุปเปอร์ซีรีส์ภายในสามสัปดาห์พร้อมสร้างสถิติใหม่ๆขึ้นมามากมายซึ่งวันนี้ทีมข่าวเนชั่นทีวีได้รวบรวมสิบสถิติตัวเลขที่น่าอัศจรรย์ที่เมย์ทำไว้มาให้ได้ทราบกัน เริ่มที่หนึ่งคือการทะยานขึ้นสู่มือหนึ่งของโลกอย่างไม่เป็นทางการโดยใช้เวลาเพียง ยี่สิบเอ็ด วันในการคว้าทั้งสามโทรฟี่โดยจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้ สอง คือจำนวนเกมที่เมย์เสียให้กับคู่แข่งจากทั้งหมด สามสิบ เกมโดยมาจากรอบก่อนรองชนะเลิศกับไต้ซื่อหญิงที่อินเดียและนัดชิงที่สิงคโปร์กับซุนหยูสองแมตช์เท่านั้น สาม คือสามแชมป์ในสามสัปดาห์ของเมย์ในการเดินหน้าคว้าแชมป์จากสามประเทศสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการลูกขนไก่โลก สี่ คือสี่รายการในระดับซูเปอร์ซีรีส์ที่ผ่านมาในปีนี้ซึ่งเมย์กวาดมาได้เกือบทั้งหมดเว้นแต่รายการ All England ที่ขอถอนตัวโดยคิดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากการเดินหน้าคว้าแชมป์ซูเปอร์ซีรีส์ที่มีทั้งหมด สิบสอง รายการในปีนี้ ห้า คือจำนวนแมตช์ไปสู่แชมป์ในแต่ละรายการจากการลงแข่งทั้งหมด สิบห้า แมตช์เมย์เอาชนะคู่แข่งได้ด้วยเกม สองต่อศูนย์ เกมได้ถึง สิบสาม แมตช์ด้วยกัน หก คืออันดับโลกล่าสุดของหวังยี่ฮานคู่ปรับคนสำคัญของเมย์ที่สามารถลบอาถรรพ์ได้ในครั้งที่ สิบสาม ที่เจอกันที่มาเลเซียโดยความพ่ายแพ้ต่อเมย์ทำให้หวังยี่ฮานยังคงรั้งอันดับ หก ต่อไป เจ็ด คือตัวเลขที่ลงท้ายที่มาจาก ห้าสิบเจ็ด จำนวนปีที่รั้งลานักตบลูกขนไก่ไทยประเภทหญิงเดี่ยวในการคว้าแชมป์บนผืนแผ่นดินมาเลเซีย แปด คือตัวเลขขึ้นต้นและลงท้ายที่มาจากคะแนนสะสมของเมย์โดยการคว้าแชมป์ล่าสุดที่สิงคโปร์ทำให้เมย์มีคะแนนสะสมบวกเพิ่มเป็น แปดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปด คะแนนขยับแซงคาโรลีนามารินจากสเปน สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด คะแนนทะยานขึ้นสู่มือหนึ่งของโลก เก้า คือเงินรางวัลจำนวน เก้าหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ที่เมย์เก็บได้ณปัจจุบันจากการคว้าแชมป์รวม สี่ รายการโดยคิดเป็นเงินไทย สามล้านห้าแสนหกพันห้าร้อย บาท สิบ คือวันที่ในเดือนเมษายนสำหรับการคว้าแชมป์ระดับซูเปอร์ซีรีส์พรีเมียร์ที่มาเลเซียซึ่งถือเป็นรายการระดับแกรนด์สแลมของแบดมินตันนับเป็นอีกวันที่ต้องจารึกสำหรับเมย์และวงการลูกขนไก่ไทย และนี่คือ สิบ สถิติตัวเลขที่น่าอัศจรรย์ของเมรัชนกอินทนนท์ที่ได้ทำไว้ให้คนไทยได้ภาคภูมิใจ จากนี้ต้องคอยติดตามและให้กำลังใจเมกันต่อไปในการป้องกันแชมป์เอเชียเพื่อที่จะรักษามือหนึ่งของโลกต่อไปให้ได้ ณัฐวุฒิบุญโท เนชั่นทีวี รายงาน